ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ใส่หอมแขก ผัด ห้านาที ใส่มะเขือเทศ ผัด สามนาที ใส่กระเทียมบด ขิงบด ผัดคลุกให้เข้ากัน สามนาที ใส่พริกผงอินเดีย ขมิ้นผง ผงกะหรี่ มาซาล่า ผัดคลุกให้เข้ากัน ใส่หัวกะทิ ผัดคลุก สองนาที ใส่เนื้อ ผัดคลุก ใส่พริกจินดา ผัดคลุกให้เข้ากัน ปิดฝา สิบนาที ใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือแกง คนให้เข้ากัน ใส่ฟักเขียว คนให้ทั่ว ปิดฝา สามนาที ใส่หางกะทิ เร่งไปใช้ไฟกลาง จากนั้นคนให้เข้ากัน ปิดฝา สี่นาที น้ำแกงเดือด เบาไฟ ใช้เป็นไฟอ่อน ปิดฝา สิบนาที ใส่หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ คนให้ทั่ว ปิดฝา ห้านาที ใส่ผักชี คนให้ทั่ว คนทั่วแล้ว ปิดไฟได้เลย เรียบร้อยนะครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศ เผ็ดนำนิดๆ หวาน มัน กลมกล่อม อร่อยมากๆเลยครับ ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ คอร์สแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท